อยากเพิ่มผู้รับผลประโยชน์ในฌกสอสมทำได้ไหม สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ แล้วก็ในช่องเพจป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ มีคนถามป้าปอเข้ามาเลยนะคะ ว่า ฌกสอสมที่สมัครไปนะคะ ตอนนั้นใส่ชื่อลูกคนเดียวเอง ตอนนี้อยากเพิ่มผู้รับผลประโยชน์ อยากให้ลูกอีกคน แล้วก็อยากให้หลานด้วย จะทำได้ไหม ค่ะป้าปอจะมาเฉลยให้ทราบนะคะ ก็คือถ้าเราอยากเพิ่มผู้รับผลประโยชน์ทำได้ค่ะ โดยการที่เราไปเขียนใบคำร้องนะคะ ก็จะมีใบเพิ่มผู้รับผลประโยชน์ หรือว่าใบขอเปลี่ยนแปลง นะคะ จะมีเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ให้เราแจ้งชื่อเข้าไปเลยว่าเราจะให้ผู้รับผลประโยชน์กี่คน ซึ่งไม่จำกัดจำนวนนะคะ ถ้าจะให้กี่คนก็ได้ แล้วก็ยังสามารถแบ่งสัดส่วนได้ด้วยนะคะว่าจะให้คนนี้เท่าไหร่ หรือจะให้เท่ากันทั้งหมด หรือจะให้คนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ หรือจะให้คนเดียว ถ้าคนเดียวก็แจ้งไปคนเดียวดีกว่านะคะ ถ้าแจ้งเข้าไปสี่ชื่อแล้วจะบอกว่าให้คนเดียวก็ดูไม่เหมาะนะคะ แต่สำหรับสัดส่วนเราสามารถแบ่งได้ว่าเออให้คนนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ คนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแบ่งกันที่เหลือ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เขียนอะไรเลย ว่าจะแบ่งให้ใครเท่าไหร่ เขาก็จะแบ่งให้เท่ากันหมดทุกคนนะคะ มีบาทหนึ่งให้สามคนก็จะแบ่งเป็น สตังค์เลยนะคะ ลงท้ายด้วยสตังค์เท่ากันทุกคนเลยนะคะ สำหรับ การแบ่งผู้รับผลประโยชน์นะคะ คราวนี้ถ้า เราจะต้องการเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ เราก็แจ้งข้อมูลเข้าไปนะคะ โดยการแจ้ง ด้วยเอกสารแล้วก็ส่งผ่าน ผู้ดูแลนะคะ ซึ่งเบื้องต้นก็จะส่งที่รพสตแล้วก็จะส่งที่ผู้ประสานงานระดับจังหวัด เพื่อส่งเข้าสมาคมต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ถ้าอยากเพิ่มหรืออยากลดผู้รับผลประโยชน์ทำได้เลยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้ดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาให้ข้อมูลเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ